ว้าว วันนี้แต่งตัวเป็นอาหมวยนะคะ โอ้ เขาเรียกว่าวัดอะไรนะ ไม่ใช่วัดฟุตบอล มาวัดอะไรนะ ฝ่อกวงซันนะคะ สวยมาก ดูที่สุดคน นะคะ ตุ้ย เอาแบบ โอ้โห สวยจริงๆเนาะ สวยเกินอะ ดู ห่างจากที่บ้านแค่ไม่กี่กิโลนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมาก ดูสิ ก่อนตรุษจีนมาขอพร เป็นวัดของคนจีนที่มาขอพรกันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ ชั้น เขาเรียกว่าอาคารอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เป็นบริเวณที่เขาไหว้กันนะคะ สวยงามมาก ไปเถอะ นี่นะคะ เขาเรียกว่า วิหารกลางนะคะ ที่ขึ้นมานี่คือสวยงามมากๆทุกคน นะ เป็นวัดจีนที่สวย นะคะ น่ามาไหว้มาก ข้างบนจะเป็นแบบนี้ ข้างบนจะเป็นแบบนี้ มี ทางตีร่มรื่น แล้วก็ สวยงามมากทุกคน แม่กวนอิมค่ะ สวยงามจริงๆ สาธุ สวยงดงามงดงามมาก แล้วก็จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ที่ข้างบนนะคะ สวยแล้วก็ร่มรื่น สวยเนาะ
ข้างล่างมันมีทางเดินลงอยู่
เหรอ
นี่ไงทางเดิน ถ้าเราจะไปของเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ มีทางเดินนะคะ ข้างล่าง เห็นปะ ล่างจะมีทางเดินนะ นี่ เขามีคนเดิน ตรงเจ้าแม่กวนอิมนะคะ จุดนี้ สวยมาก สวยจริงๆ ตรงนี้นะ มาไหว้พระ ขอพรกันค่ะ พระจีนนะคะ ลงมานะคะแล้วก็ จะไหว้เจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้เป็นที่ไหว้เจ้าแม่กวนอิม ตรงไหนคะตรงไหนเหรอ สักการะเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ร่มรื่นมากอะ เนาะ เป็นที่ที่ร่มรื่นมาก นี่นะคะสวยจริงๆทุกคนเป็นอะไรที่โหสวย งดงามนะคะวัดกอวัด ฝอกวนกวงสัน เป็นจุดถ่ายมีจุดถ่ายรูปหลายๆจุดนะคะ สวยจริงๆพอแล้ว ดีเลย อันนี้ถึงมันถ่ายแล้ว นี่เห็นไหม ดูรอบๆนะคะร่มรื่นมากดูรอบๆสิเนี่ยร่มรื่นจริงๆ วันนี้ไม่ได้พามาตลาดนะคะแต่วันนี้พามาวัดฝอ กวนฝอใช่ไหมฝอกวนซัน <laughs> แนวถูก อยู่แถวเกบอนนะทุกคนมาได้เลย มาร่มรื่นมากเอาเถอะเนาะ แล้วก็มี เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปตึกนู้นกันต่อ ไป มีหลายจุดตรงนี้สักการะเจ้าแม่กวนอิมเข้าไปข้างในไหม อ่ะเข้าไปข้างในก็ได้อ่ะ สวยงามมาก ดูสิทุกคน แม่กวนอิมไปสักการะกัน มาเดี๋ยวทำบุญเวียนเทียนกันนะคะ วนเทียนอธิษฐาน อ่ะคนละอัน
แล้วจะไปเรียนยังไง
<laughs> เอาสองอันเลยเหรอ คนเดียวอ่ะเธอก็ถือไปเธอก็อธิษฐานไปค่ะเธอถ่ายไปเธอก็อธิษฐานไปนะคะ สามรอบนะคะวนสามรอบซึ่ง ทุกคน อธิษฐาน อ่ะไหว้ เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วนะคะขอพรเสร็จแล้วขอแต่สิ่งดีๆเนาะทุกคน มาขอพรกันนะคะช่วงตรุษจีนไม่รู้จะไปไหนก็ที่นี่เลยเนาะ <laughs> ไปไหนกันต่อ จุดไหนต่อ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปกันมานี้นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากเลยเพราะเป็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้มันกว้าง เราต้องเดินย้อนกลับมาอีกรอบนึงเนาะเพื่อที่จะไปหาจุด ตรงไหนสวยๆ ใช่ไหม <laughs> ไป เดี๋ยวพาไปเที่ยว ไปเนาะทุกคนพาไปเที่ยวค่ะ กำแพงเมืองจีนค่ะถึงจริงๆนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ถึงกำแพงเมืองจีนแล้วนี่ตุ้ยฉันถึงกำแพงเมืองจีนแล้วนะคะ นี่กำแพงเมืองจีน ไป ดูสิ ว่ากำแพงเมืองจีน ไปถ่ายใกล้ๆ โอ้ย งดงาม งดงาม ย้อนปะ
ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
นะ
แต่มันก็มืดๆนะ
เนาะ เนาะบรรยากาศอะคือดีจริงๆไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะมีวัดแบบนี้อยู่ด้วยเนาะ วัดจีนที่สวยงามมากเลยนะคะมาเที่ยวกันนะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะตรุษจีนไม่รู้จะไปไหนเนาะมาเที่ยววัด วัดใกล้ๆนะคะ มาเที่ยววัดใกล้ๆกันว่าวัดกวน
อ๋อ
วัดฝอกวน
กวงกวง
ซัน วัดฝอกวงซันนะคะใครชอบคลิปนี้ของแม่ตอนะคะกดฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปแล้วนะแล้วฉันก็จะมีรูปภาพสวยๆอย่างเงี้ยลงให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะคลิปเที่ยวคลิปกิน